เห็นสวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาพร้อมกับคำถามที่มีชื่อว่าทำไมคนแก่แบบอายุ 60 ปีขึ้นไป ถึงมักจะเริ่มมีความดันตัวบนสูง โดยที่พวกเขาไม่ได้มีความดันสูงมาก่อน สำหรับคำตอบนะคะ ก็เพราะว่าหลอดเลือดแดงแข็งตัวขึ้นค่ะ จะทำให้คลื่นความดันที่วิ่งไปตามหลอดเลือดวิ่งเร็วขึ้น จนสะท้อนกลับมาเร็วขึ้น ตั้งแต่ช่วงหัวใจบีบตัวค่ะ
เวลาหัวใจบีบสูบฉีดเลือดออกไป เลือดที่ออกไปจะกระแทกเลือดเก่าๆ จากการสูบฉีดครั้งที่แล้ว และจะกระแทกไปข้างหน้าต่อเป็นทอดๆ เสมือนคลื่นน้ำที่แผ่ออกเวลาหินจมน้ำ ซึ่งจะเรียกว่าคลื่นความดัน pressure wave หรือ press wave คลื่นความดันจะวิ่งไปข้างหน้าจากหัวใจไปสู่หลอดเลือดแดงอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อคลื่นเดินทางถึงตำแหน่งที่หลอดเลือดเริ่มแตกแขนงเล็กลง จะมีคลื่นบางส่วนสะท้อนกลับมา แล้ววิ่งย้อนกลับจากหลอดเลือดกลับเข้ามาทางหัวใจ ประเด็นคือ คลื่นสองอันนี้เมื่อมาเจอกัน มันจะต้องบวกรวมกันค่ะ ให้นึกว่าถ้าเราเป็นเม็ดเลือดแดงที่อยู่แถวนั้น เราก็จะสัมผัสถึงคลื่นหัวใจส่งมาปะทะหลังเรา และคลื่นสะท้อนก็ย้อนกลับมากระแทกเราค่ะ การที่คลื่นมารวมกันนี่แหละ มันจะเสริมความดันช่วงเวลานั้นให้สูงขึ้น คราวนี้แหละมันขึ้นกับว่ามันเสริมกันเวลาไหน ในคนปกตินะคะ หลอดเลือดมีความแข็งตัวต่ำ ยืดหยุ่นได้ดี เวลาคลื่นความดันผ่าน มันจะวิ่งช้า เพราะมัวแต่ไปยึดผนังหลอดเลือดที่ยึดได้
ดังนั้นกว่าคลื่นจะวิ่งไปถึงจุดสะท้อนและสะท้อนกลับมาใช้เวลานาน ทำให้จุดที่คลื่นสะท้อนย้อนกลับมารวมกับคลื่นจากหัวใจ อยู่ในช่วงที่หัวใจเริ่มบีบตัวจะเสร็จแล้ว ไม่ก็เริ่มคลายตัวแล้ว ความดันในช่วงหัวใจที่คลายตัวจะถูกพยุงให้สูงขึ้นไม่ให้ต่ำจนเกินไปค่ะ สังเกตกราฟทางซ้ายจะเห็นว่ากราฟแดงกับกราฟเขียวบวกกันจะได้กราฟดำ เนื่องจากการสะท้อนจากกราฟสีเขียวมันสะท้อนมาช้า จึงมาเจอกับกราฟแดงตอนกำลังจะหายไป ในคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ไฟเบอร์ที่ผนังหลอดเลือดจะลดลงตามกลไกความแก่ ซึ่งจะเห็นได้ชัดมากตอนอายุ 70 ปีขึ้นไป ผลคือจะทำให้คลื่นความดันยึดผนังหลอดเลือดได้น้อย ผนังแข็งแรงมากพอ และทำให้คลื่นความดันวิ่งไปข้างหน้าไวมากถึงจุดสะท้อนไวมากเช่นกันค่ะ ในที่สุดคลื่นสะท้อนจะสะท้อนกลับมาไวมากตั้งแต่หัวใจยังบีบตัว ทำให้การเสริมกันของคลื่นเกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงหัวใจบีบตัว ทำให้ความดันช่วงนี้ทะยานขึ้นไปสูงมากๆ นั่นจึงทำให้ความดันตัวบนขยับขึ้นสูงนั่นเอง สังเกตกราฟทางขวา จะเห็นว่ากราฟสะท้อนสีเขียวขยับมาทางซ้ายเยอะมาก เพราะมันสะท้อนกลับมาไวทำให้กราฟสีแดงยังไม่ทันหายไปค่ะ กราฟสีเขียวก็วิ่งกลับมาเสริมกันแล้ว รวมกันเป็นกราฟสีดำ ความดันสุทธิจึงสูงขึ้นมากตอนหัวใจบีบตัวค่ะ
คนแก่ผนังหลอดเลือดแข็งขึ้น ทำให้คลื่นความดันวิ่งไว สะท้อนกลับมาไว ทำให้เกิดการเสริมกันของคลื่น ความดันระหว่างคลื่นจากหัวใจกับคลื่นสะท้อน เกิดตั้งแต่หัวใจยังบีบตัวไม่เสร็จ ทำให้ความดันตัวบนขยับขึ้นไปสูงค่ะ